เอาละครับ ผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในมังงะเรื่องดวงตาแห่งเทพ ก่อนที่เราจะไปชมนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลย แย่เชียว เดี๋ยว แกเป็นใคร กำลังคุยกับตงเจ้าอยู่ แกยุ่งอะไรด้วย หัวหน้าเผิง ใจเย็นก่อน ฟังฉันก่อน ฉันไม่อยากฟังแล้ว ตงเจ้าจัดการไล่ไอ้คนปากดีตรงนี้ออกไปก่อน ไม่งั้นไม่ต้องคุยกัน แกนั่นแหละออกไป ถ้าได้ยินไม่ชัด ฉันจะพูดอีกรอบ ไสหัวออกไป เออ ฉันไปเอง ฉันจะรอดูตอนที่คุณมาคุกเข่าอ้อนวอนให้ฉันกลับมาทำงาน พวกเราทุกคนส่งข่าวให้รปภ.ตามสาขามาลาออกกันให้หมด แย่เชียว นายทำบ้าอะไร พวกเขาออกไปหมด แผนกรักษาความปลอดภัยเราก็ว่างเปล่านะสิ อย่าห่วง พี่ชายเล่ยของฉันเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว พี่ชายเล่ยของนายนะ ตกลงเขาเป็นใครกัน เธอก็รู้จักเขาไม่ใช่หรอ เล่ยหูแห่งกลุ่มพยัคฆ์อัศนี ทั้งคนและความสามารถเหมาะมากกับงานนี้ กลุ่ม ที่สำคัญคนพวกนั้นซื่อสัตย์กว่าพวกขยะแบบนี้ตั้งเยอะ นี่ตงเจ้าใครมีอำนาจสูงสุดในฝ่ายการจัดการเหรอ ตงกัวเขาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคล คนคนนี้สามารถไว้วางใจได้มีอะไรเหรอ ฉันบันทึกการสนทนาทั้งหมดไว้ พฤติกรรมของคนพวกนั้นเป็นความผิด และเป็นภัยคุกคามต่อบริษัท ถ้าเอาเข้าจริงๆจะถือว่าเป็นอาชญากรรมได้เลย สวัสดีค่ะ ตงกัวฉันเจ้ามึงด้วยเอง ฉันจะส่งบันทึกให้คุณฟัง อยากให้ตงกัวพิจารณาเรื่องนี้หน่อยค่ะ สุดท้ายฉันต้องการให้ไล่หัวหน้าเผิงออกจากบริษัทพร้อมทั้งปิดประกาศอย่างเป็นทางการด้วย ฉันเข้าใจแล้ว ขอบใจนะเย่เฉียว ไม่ต้องคิดมาก ฉันไม่ปล่อยให้เหิงฟู่พังต่อหน้าต่อตาหรอก ตรงเจ้าเรามีเครื่องแบบให้คนของพี่เล่ยพอไหม ไม่ต้องห่วงเรามีเหลือเฟือ ขออนุญาต คุณเล่ยหู ตรงเจ้ายินดีที่ได้พบกัน สวัสดีค่ะ พี่เล่ยหู ปัญหาใหญ่ครั้งนี้ ถ้าไม่ได้พี่เล่ยหูมาช่วยเราต้องลำบากกันแน่ๆ ตรงเจ้าเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เจ้าเผิงเจิ้นเจียง เขาพาคนมาก่อปัญหาที่ประตูบริษัทครับ เจ้านั่นยังมีหน้ามาสร้างความวุ่นวายอีกนะ ฉันจะไป ฉันจะลงไปเดี๋ยวนี้แหละ ตรงเจ้าคุณมาแล้ว นี่นี่นี่ คุณตัดสินใจหรือยังว่าจะคุกเข่าแล้วพูดขอร้องอะไรเราบ้าง นี่ เผิงเจิ้นเจียง คุณถูกไล่ออกนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป คุณไม่ใช่พนักงานของเหิงฟู่กรุ๊ป และนี่จดหมายไล่ออกโดยฝ่ายทรัพยากรบุคคลตามกฎและข้อบังคับของบริษัท เฮ้ย ถึงคุณจะเป็นประธานแต่คุณไม่สามารถไล่เราออกโดยที่ไม่มีความผิดนะ นี่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ฉันจะฟ้องกรมแรงงาน ถ้านายอยากฟ้องก็ฟ้อง แต่เราก็จะฟ้องกลับเหมือนกัน อ่ะ ดูเอาเอง นี่มัน พวกคุณใส่ร้ายฉัน ใส่ร้ายงั้นเหรอ ฉันบันทึกการสนทนาทั้งหมดที่โกดังมีทั้งภาพและวิดีโออยากดูไหม การไล่ออกนี่ถือว่าปราณีที่สุดแล้ว การกระทำของนายเราสามารถแจ้งความในฐานะข่มขู่และเป็นอาชญากรรมได้ด้วย อยากลองไหมล่ะ คือ คือ กริ๊ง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 สวัสดีตงเจียง เผิงเจิ้นเจียง นายจัดการตามแผนเสร็จแล้วใช่ไหม ตงเจียงคือว่ามีเรื่องเกิดขึ้น ตอนนี้ออกจากบริษัทแล้ว ว่าไงนะ แกลาออกเหรอ ฉันบอกให้แกอยู่ในบริษัท คอยจัดการงานให้ฉันไง ฉันจำเป็นต้องมีคนในช่วยทำตามแผนของฉันน่ะ การที่แกลาออก มันเป็นเรื่องที่โง่ที่สุด แกจะใช้วิธีไหนก็แล้วแต่ แกต้องกลับไปที่ทำงานในตำแหน่งหัวหน้าแผนกตามเดิมให้ได้ แกรู้ใช่ไหม ว่ากลุ่มเหลาซูจะไม่เก็บขยะไร้ค่าเอาไว้ ตรงเจ้าเราน่าจะเข้าใจผิดกันอยู่ เราทำความเข้าใจกันใหม่เถอะนะ ผมสัญญาว่าจะให้ทุกคนในแผนกทำงานเป็นอย่างดีและผมจะช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นอย่างแน่นอน ในเมื่อคุณเห็นว่าฉันไม่มีคุณสมบัติพอที่จะบริหาร คุณจะมาทำงานกับฉันอีกทำไม คนที่โทรมาคือเจียงเจี้ยนฉีใช่ไหม ไปทำงานกับเขาสิ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเจียงเจี้ยนฉี เชื่อผมเถอะตงเจ้าช่วยให้โอกาสผมสักครั้ง ผมสัญญาว่าจะไม่ทำผิดแบบนี้อีก ไม่สิ ผมสาบานเลย คุณก็ด้วย ฉันขอโทษ โปรดช่วยขอร้องตงเจ้าด้วย เผินเจิ้นเจียง กับสิ่งที่คุณทำลงไป คุณยังจะหวังให้บริษัทไว้วางใจคุณอีกเหรอ เลิกคิดซะ แล้วพาลูกน้องที่รักกันมากของคุณออกไปให้พ้นด้วย เจ้าเมืองรุ่ย นอกจากจะเป็นคนไม่ยุติธรรมแล้ว คุณยังไร้ความปราณี ก็เอาสิ ถ้าผมโดนไล่ออก ทีมงานของผมทั้งหมดก็จะออกไปด้วย แล้วในเวลานี้คุณจะไปหารปภที่ไหนมาทำงานได้กันล่ะ มีร้านมากกว่า สามสิบ สาขา ที่ต้องดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะเกิดอะไรขึ้นถ้าอยู่ดีๆ รปภหายไปหมด หามีคนฉวยโอกาสโจรกรรมตอนนี้คุณจะทำยังไงล่ะ เอาสิ ลองโทรหาพี่น้องที่คุณว่ามีใครอยากจะลาออกบ้าง ก็แจ้งชื่อมาได้เลย ฉันเผิงเจิ้นเจียงนะ ตอนนี้ฉันกำลังจะออกจากบริษัทแล้ว อย่างที่เราคุยกันไว้ สวัสดีนั่นใครนะ สัญญาไม่ดีเลย วางสายก่อนนะ เฮ้ย ฮัลโหล เฮ้ย อย่าเพิ่งวางสายสิ เผิงเจิ้นเจียง เผิงเจิ้นเจียง นายมันไม่มีค่าพอสำหรับเรา แต่พนักงานที่ภักดีคนอื่นเราย่อมเห็นคุณค่า อีกอีกอย่างเรานะ รายได้รปภของที่นี่นะ มันก็สูงที่สุดในตงไห่ งานดีๆแบบนี้หากันไม่ได้ง่ายๆ เฮ้ เผิงเจิ้นเจียง ไหนคุณบอกว่าตงเจ้าไม่กล้าไล่พวกเราออกจริงๆไง ตอนนี้เราทุกคนถูกไล่ออกแกทำให้เราตกงานไปด้วย เราจะทำยังไงดีล่ะตอนนี้ เผินเจิ้นเจียง แกมันไอคนสารเลว งั้นแย่ครับ คุณตงเจ้า พวกเราถูกเผิงเจิ้นเจียงมันหลอก โปรดอย่าไล่พวกเราออกเลย ขอร้องล่ะ ได้โปรดยกโทษให้เรา พวกเรายินดีถูกปราบในความผิดนี้ ฉัน ฉันเห็นใจพวกนายนะ แต่ถึงแม้ต้นเรื่องจะมาจากเผิงเจิ้นเจียงก็ตาม แต่พวกนายก็ได้เต็มใจเข้าร่วมและแสดงการคุกคามต่อบริษัท ฉันก็รู้สึกไม่ดีนะ แต่กฎก็ต้องเป็นกฎ ฉันเสียใจด้วยและหวังว่าพวกนายจะเข้าใจ หากพวกนายต้องการให้ใครสักคนรับผิดชอบ ก็จงหันไปหาเผินเจิ้งเจียง ลูกพี่ของพวกเจ้า เผินเจิ้นเจียง เอางานของฉันขึ้นมา เอาขึ้นมา เรื่องนี้แกต้องรับผิดชอบ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ